ขงเบ้งเล็งบอลมาแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ และขอทักทายผู้ที่เพิ่งเข้ามาติดตามใหม่ทุกท่านด้วยครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่วิเคราะห์ฟุตบอลกับขงเบ้งเล็งบอลครับ ผ่านพ้นเดือนมิถุนายนไปแล้วครับ เข้าสู่เดือนกรกฎาคม วันนี้วันอังคารที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้โปรแกรมฟุตบอลอาจจะไม่หลากหลายมากครับ แต่ก็ยังคัดมาฝากทุกคน หก คู่เช่นเคย แต่ก่อนจะไปเข้าวิเคราะห์ฟุตบอลครับ กิจกรรมที่เราเอามาฝากเริ่มขึ้นแล้ว เชิญชวนทุกคนมาร่วมสนุกทายผล ว่าทีมไหนจะคว้าแชมป์ในศึกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพปี สองพันยี่สิบห้า ผู้ที่ชนะจะได้รับเสื้อลิขสิทธิ์แท้ในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก เอาไปใส่กันเท่ๆก่อนเปิดซีซั่นครับ โดยมีกติกาง่ายๆครับ ถ้าหากว่าใครสนใจทักสอบถามไปได้ที่ เอ็น วาย สองศูนย์สองสี่ มีแอดนำหน้า จะมีน้องๆแอดมินคอยอธิบายเงื่อนไข และให้บริการครับ และกิจกรรมนี้จะอยู่กับเราไปจนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม หรือในรอบชิงชนะเลิศของฟุตบอลฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพเพื่อนๆคนไหนสนใจทักไปได้เลยครับมาเข้าวิเคราะห์ฟุตบอลของเรากันครับ คู่แรกขอเริ่มที่รายการฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเกมคู่ระหว่าง ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเกมนี้มาพบกับม้าลายยูเวนตุส เกมคู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลาตีสองมาดู Head to Head ของคู่นี้ที่เคยเจอกันมาใน ห้า ครั้งหลังสุดกันก่อน Head to Head คู่นี้เรอัลมาดริดเหนือกว่าเล็กน้อยครับ ห้า ครั้งหลังสุดชนะได้ สาม ครั้งส่วนยูเวนตุสชนะไป สอง ครั้ง โดยในครั้งล่าสุดที่เจอกันเป็นเกมกระชับมิตรในปี สองพันยี่สิบสาม สกอร์วันนั้นเป็นยูเวนตุสเอาชนะเรอัลมาดริดได้ สาม ประตูต่อหนึ่งไปดูเส้นทาง สาม เกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ในรายการนี้ครับ สาม เกมของมาดริดชนะ สอง เสมอ หนึ่ง ไม่แพ้ใคร เกมแรกเปิดตัวไม่ค่อยสวยครับ เสมอกับอัลฮิลาลไป หนึ่งหนึ่ง เกมที่ สอง มาเอาชนะปาชูกาได้ด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่ง ทั้งๆที่เหลือ สิบ คนตั้งแต่ แปด นาทีแรก และในเกมล่าสุดก็เอาชนะเรดบูลซันบวกด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อ สาม ส่วน สาม เกมของยูเวนตุสชนะ สอง แพ้ หนึ่ง เกม เกมแรกเอาชนะอัลไอมา ศูนย์ห้า เกมที่ สอง เล่นกับวีแดดคาซาบลังกาชนะได้ สี่ ประตูต่อหนึ่ง และในเกมสุดท้ายมาแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ ห้า ไปดูรายชื่อนักเตะที่น่าสนใจของทั้งคู่คืนนี้ครับ ทั้งฝั่งราชันชุดขาวครับ มีข่าวดีคือศูนย์หน้าตัวเก่งอย่างคิลิยันเอ็มบัปเป้เริ่มกลับมาซ้อมได้แล้ว หลังจากที่โดนอาการป่วยเล่นงาน ที่เหลือก็มีประตูอย่างทีโบกูตัวแนวรับนำทัพโดยอันโตนิโอรูดิเกอร์ ดินฮุยเซน เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนด้านกลางมีจูดเบลลิงแฮม เฟเดริโกบาเบเด อันดากูแลสามตัวรุกจะเป็นฟรานกาเซีย วินิซิอุสจูเนียร์และหน้าเป้าเป็นกอนซาโลกาเซียครับ ส่วนทางด้านยูเวนตุสครับนำทัพมาโดยเพลย์เมเกอร์อย่างเคนันยิลดิสแนวรับมีปีแอร์คาลูลู ลอยเคลลี่แดนกลางมีเคเฟนตูราม อันเดสกัมเปียโซ เวสตันแมคเคนนี่ อัลเบโตคอสตา ตัวรุกเป็นฟรานเชสโกคอนไซเซา และหน้าเป้าเป็นโคโลมัวนี่ครับ คาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขให้ทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเหนือกว่าที่ หนึ่งจุดศูนย์ เรอัลมาดริดผลงานดีขึ้นต่อเนื่อง หลังจากที่ไปหลุดเสมอทำแต้มหล่นในนัดแรก ส่วนยูเว่เกมที่แพ้ซิตี้ก็เข้าใจได้ครับว่าพักตัวหลัก โดยรวมแล้วฟอร์มของทั้งสองทีมในรายการนี้จัดว่าดีครับ หลังจากที่โชว์ฟอร์มไม่ออกในลีกกันทั้งคู่ ดูแล้วเกมคู่นี้ยังดูสูสีครับ แต่ถ้าหากดูจากฟอร์มที่ผ่านมายังเชื่อว่ามาดริดมีดีพอที่จะผ่านเข้ารอบได้ คู่นี้ขงเบ้งขอเล็งเรอัลมาดริดเจอราชันชุดขาวมีหนาวแน่ ไปลุยต่อกันคู่ที่ สอง ครับ ยังอยู่ที่ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพคู่นี้เป็นเกมคู่ระหว่างเสือเหลืองบูรุเซียดอร์ทมุนด์เกมนี้มาพบกับมอนเทเร่คู่นี้เตะกันช่วงเช้าครับ เริ่มคิกออฟกัน แปดโมงเช้าดอร์ทมุนด์เป็นทีมจากเยอรมันครับ ส่วนมอนเทเร่ทีมจากเม็กซิโก head to head ของคู่นี้ไม่เคยเจอกันครับ นี่คือเกมแรก ไปดูฟอร์ม สาม เกมที่ผ่านมาในรายการนี้ของทั้งคู่ครับ สาม เกมของดอร์ทมุนด์ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง ไม่แพ้ใคร เกมแรกเริ่มจากไปเสมอฟูมิเนนเซ่ ศูนย์ศูนย์ ในเกมที่ สอง เอาชนะมาเมโลดี้ซันดาวด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ สี่ และในเกมสุดท้ายเอาชนะวูซานฮุนไดด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ มาดู สาม เกมของมอนเทเร่บ้างครับ ผลงาน สาม เกมของมอนเทเร่ในรายการนี้ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง ไม่แพ้ใคร เกมแรกเปิดตัวด้วยการเสมออินเตอร์มิลานไป หนึ่งหนึ่ง ต่อด้วยเจ๊าจืดกับลิเวอร์เพลทไป ศูนย์ศูนย์ และในเกมสุดท้ายไล่ถล่มอุระวะเรดเดมอนด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อ สี่ ไปดูรายชื่อนักเตะที่น่าสนใจของทั้งคู่ครับ เสือเหลืองมีข่าวดีคือจะได้จูเลียนบลันต์มิดฟิลด์ห้องเครื่องตัวประสบการณ์ที่หายจากอาการบาดเจ็บลงเล่นร่วมกับมิดฟิลด์ตัวใหม่อย่างโจ๊บเบลลิงแฮมตัวรุกมีคาริมอเดยามีและหน้าเป้าเป็นเชรูกีราซี่ครับส่วนทางฝั่งมอนเทเร่ก็มีข่าวดีครับจะได้เซอร์เก้โรดริเกสมิดฟิลด์ตัวเก่งที่กลับมาจากการติดโทษแบนแนวรับมีตัวเก่ามากประสบการณ์อย่างเซอร์กิโอรามอสส่วนตัวรุกจะมีเกมันเบเตราเมมลงเล่นร่วมกับโจเซ่อัลวาราเดคาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขเปิดให้เสือเหลืองดอร์ทมุนด์เหนือกว่าที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า สำหรับดอร์ทมุนด์ชุดนี้ครับในรอบคัดเลือกที่ผ่านมาผลงานอาจจะไม่หวือหวาแต่ที่ดีขึ้นผิดหูผิดตาคือการหาจังหวะการจบสกอร์ของพวกเขาเล่นได้หลากหลายทีเดียวครับส่วนทางฝั่งมอนเทเร่ดูจะโดดเด่นในเรื่องเกมรับและคอยหาจังหวะสวนกลับแบบโป้งเดียวจอดทว่ากันด้วยขุมกำลังและชื่อชั้นดอร์ทมุนด์ยังดูเหนือกว่าครับหาจังหวะเจาะเข้าทำไปเรื่อยๆมองดูแล้วเกมคืนนี้มอนเทเร่ไม่น่ารอดครับขงเบ้งขอเล็งดอร์ทมุนด์เสือเหลืองไม่เทรอเฮได้เลย คู่ที่ สาม ครับโยกไปดูเกมฟินแลนด์พรีเมียร์คู่นี้เป็นเกมคู่ระหว่างเจ้าบ้าน คู พี เอส เปิดบ้านพบกับกานิสตันเฮลซิงกิคู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลา สี่ ทุ่มมาดูอันดับในตารางกันก่อนครับเจ้าบ้าน คู พี เอส ปัจจุบันอยู่อันดับที่ สอง ลงเตะไป สิบสี่ นัดมีอยู่ ยี่สิบหก แต้มส่วนทีมเยือนกานิสตันอยู่อันดับที่ เจ็ด ลงเตะไป สิบสอง นัดมีอยู่ สิบหก แต้มมาเช็ค head to head คู่นี้ที่เคยเจอกันมาใน ห้า เกมหลังสุดครับ คู พี เอส ดูเหนือกว่าเยอะชนะไป สี่ ครั้งและเสมอกัน หนึ่ง ครั้งไปดูฟอร์ม ห้า เกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับ ห้า เกมของ คู พี เอส ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง เกม เกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะ เอช เจ เค เฮลซิงกิด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ ศูนย์ มาดู ห้า เกมของกานิสตันชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง เกม เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมออินเตอร์ตูคูด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สอง ไปดูตัวผู้เล่นที่น่าสนใจของทั้งคู่คืนนี้ครับ คู พี เอส วางออตโต้รูโอปี้เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกลงประสานงานร่วมกับจอสลินลูตุมบาและมีหน้าเป้าเป็นโมฮัมเหม็ดตูเร่ครับส่วนทางฝั่งกานิสตันเฮลซิงกิครับมีโยอาคิมลาโทเนนรับบทเพลย์เมเกอร์ส่วนคู่หน้าจะเป็นทิมวาริเนนและเอ็ดมุนเมนซ่าครับคาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขให้เจ้าบ้าน คู พี เอส เหนือกว่าที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เกมในบ้านของ คู พี เอส ฟอร์มใช้ได้ครับ สิบ เกมหลังสุดแพ้แค่ สอง ครั้งที่เหลือชนะรวดส่วนฟอร์มเกมเยือนของกานิสตัน สาม เกมหลังสุดมีแต่เสมอกับแพ้ฟอร์มดูแผ่วลงแบบชัดเจนครับสำหรับทีมเยือนยังดูเป็นรองเจ้าบ้านอย่าง คู พี เอส ค่อนข้างเยอะครับเงื่อนไขเปิดมาพอดีคำแบบนี้ขงเบ้งขอเล็ง คู พี เอส คู พี เอส เด็ดสตรี คู่ที่ สี่ ไปดูเกมไอซ์แลนด์ครับ เป็นเกมคู่ระหว่างเจ้าบ้านวารูเรยาวิกเปิดบ้านพบกับเซนจานานสำหรับคู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลาตีสองครึ่งคู่นี้ในลีกอันดับใกล้เคียงกันครับ เจ้าบ้านวารูอยู่อันดับที่ สาม ส่วนทางทีมเยือนเซนจานานอยู่อันดับที่ สี่ มีแต้มห่างกันอยู่ สี่ แต้ม มาดู head to head ของคู่นี้ที่เคยเจอกันมาใน ห้า เกมหลังสุด head to head ดูสูสีครับต่างฝ่ายต่างเอาชนะกันได้ฝั่งละ สอง ครั้ง ที่เหลือเสมอกันอีก หนึ่ง ครั้ง ไปดูฟอร์ม ห้า เกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับ ห้า เกมของวาลูเรยาวิกชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง เกม เกมล่าสุดบุกไปเยือน เอ เค อาคูเรรีชนะกลับมา สอง ประตูต่อ ห้า ส่วน ห้า เกมของเซนจานานก็ใช้ได้ครับ ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง เกม เกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้กับเบรดาบริกด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ สี่ คาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขให้เจ้าบ้านวารูเรยาวิกเหนือกว่าที่ ศูนย์จุดห้า สำหรับวารูเรยาวิกถือเป็นอีกหนึ่งทีมครับที่เล่นในบ้านได้ค่อนข้างแข็งแกร่ง สิบ เกมหลังสุดที่ลงเล่นในบ้าน พวกเขายังไม่แพ้ใครและเก็บ สาม แต้มได้ถึง เจ็ด เกม ส่วนฟอร์มการเล่นเป็นทีมเยือนของเซนจานานใน สิบ เกมหลังสุดพวกเขาคว้า สาม แต้มได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นทำให้เกมนี้มองว่าเจ้าบ้านยังดูได้เปรียบกว่าเยอะครับ คู่นี้ขงเบ้งขอเล็งวาลูเรยาวิกวารูรู้งาน คู่ที่ ห้า ครับไปดูเกมฟุตบอลถ้วยของชิลี คู่นี้เป็นเกมคู่ระหว่างออเด็กซ์อิตาเลียโนเกมนี้มาพบกับดิเปอร์เตสเตมูโกคู่นี้เตะกันเกือบเช้าครับ เริ่มคิกออฟกันในเวลาตีห้าคู่นี้ต่างดิวิชั่นกันครับ เจ้าบ้านออเด็กซ์เล่นอยู่ในดิวิชั่นหนึ่งเป็นรองจ่าฝูง ส่วนเตมูโกเล่นอยู่ในดิวิชั่นสองปัจจุบันอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด มาดู head to head คู่นี้ครับที่เคยเจอกันมาใน ห้า ครั้งหลังสุดออเด็กซ์เหนือกว่าเล็กน้อยครับชนะไป สอง ครั้งเตมูโกชนะ หนึ่ง ครั้งที่เหลือเสมอกัน สอง ครั้ง ไปดูฟอร์ม ห้า เกมหลังสุดของทั้งคู่ครับ ห้า เกมของเจ้าบ้านออเด็กซ์ฟอร์มสวยครับชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ไม่แพ้ใคร เกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะโคโลโคโลด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ส่วน ห้า เกมของเตมูโกชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง เกม เกมล่าสุดออกไปเยือนเลโคเลต้าเสมอกลับมา สอง ประตูต่อ สอง คาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขให้เจ้าบ้านออเด็กซ์อิตาเลียโนเหนือกว่าที่ หนึ่งจุดศูนย์ ในเลกแรกเจ้าบ้านออเด็กซ์ตุนความได้เปรียบมาก่อนแล้วโดยการบุกไปเอาชนะด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ หนึ่ง มองดูทุกอย่างแล้วยังไงเจ้าบ้านยังดูเหนือกว่าครับยิงเกมนี้ได้กลับมาลงเล่นในบ้านอีกและเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่ย้ำชัยชนะได้อีกเป็นเกมที่สองขงเบ้งขอเล็งออเด็กซ์อิตาเลียโนเจ้าบ้านออเด็กซ์คืนนี้ออิน คู่ที่ หก ครับยังอยู่ที่รายการฟุตบอลถ้วยของชิลีคู่นี้เป็นเกมคู่ระหว่างเจ้าบ้านเตปอนิสลิมาเช่เปิดบ้านพบกับโคเบลัวคู่นี้เตะกันช่วงเช้าบ้านเราครับเริ่มคิกออฟกัน เจ็ดโมงครึ่งเป็นอีกหนึ่งคู่ครับที่อยู่คนละดิวิชั่นเจ้าบ้านอยู่ดิวิชั่นหนึ่งอันดับ สิบสี่ ส่วนทีมเยือนอยู่ดิวิชั่นสองอันดับที่ ห้า ผลงานในเลกแรกครับเป็นทางเตโปนิสลิมาเช่บุกไปเอาชนะด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสามมาดู ห้า เกมหลังสุดของเตโปนิสลิมาเช่ครับชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง เกม ส่วน ห้า เกมของโคเบลัวชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม เกมคาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขเปิดให้ทีมเจ้าบ้านเตโปนิสลีมาเช่เหนือกว่าที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เจ้าบ้านเดปอติสตุนความได้เปรียบมาก่อนถึง สอง ลูกในเลกแรกเกมนี้คงเล่นสบายครับส่วนโคเบลัวต้องมาโหมบุกแน่นอนเพราะผลต่างยังตามหลังถึง สอง ลูกเกมนี้มองว่าเจ้าบ้านคงเซตเกมเล่นไปเรื่อยๆครับพอเวลาเริ่มบีบทำให้ทีมเยือนน่าจะเริ่มพลาดง่ายคู่นี้ยังชอบเจ้าบ้านครับขงเบ้งขอเลงเตเปอร์ติสลีมาเช่ลีมาเช่เท่ระเบิดและนี่คือหกคู่หกทีมประจำวันนี้ครับที่เรามาวิเคราะห์กันหน้าช่อง และอย่าลืมกิจกรรมที่เราฝากไว้เมื่อตอนต้นคลิปครับ มาทายผลว่าใครจะเป็นแชมป์ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพในปีนี้กัน เข้าไปรับเงื่อนไขกันได้ที่ เอ็น วาย สองศูนย์สองสี่ มีแอดนำหน้า ถ้าใครสนใจก็ลุยครับ เช่นเคยครับ ฝากทุกคนกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ครับ จะได้ไม่พลาดการเจอกันในครั้งถัดๆไป วันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับกับขงเบ้ง เล็งบอล